นี่อะไรเนี่ย ไอดีแล้วปะ784โอเค ฝากกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ ใครไม่มีของขวัญให้ผมไม่ต้องการนะครับผมขอแค่กดแชร์พอละ แต่ใครที่ไม่มีเงินโดเนทไม่มีเงินซื้อป้ายซื้ออะไรอะกดแชร์ก็ถือว่าขอบคุณแล้วครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก แค่กดแชร์ก็มีค่ามากกว่าเงินทองแล้วครับแค่นั้นเองขอแค่นั้นแหละ เจ๊ของรถฟูอ่ะพร้อมบวกเอ้ยอะไรอ่ะ ฮะ อะไรวะ ไอ้เฮียโคตรเร็วไอ้สัตว์ ให้กูเติมปุ๊บเข้าปั๊บเลยอะไรโคตรเร็วไอ้เฮียกูตกใจเลยเร็วจัดปกติเราเป็นชั่วโมง เชี่ยงานเร็วจัดอ่ะ สงสัยคนมันเติมมาเยอะแล้วไง แบบคนแย่งกันเติมมาช่วงแรกช่วงนี้คนเริ่มซาแล้วยัดหมดแล้วไงมีกูเดี๋ยวเพิ่งมายัด เดี๋ยวยัดต่อ เดี๋ยวยัดต่อคืนนี้เลยเดี๋ยวเราเปิดโดก่อน เปิดโดก่อน คนดูจะได้มีส่วนร่วมด้วย เปลี่ยนตรงผมก่อนเลยอันดับแรก HK BMW บอกน้ำมันด้วยป่าวะใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นโอ้ไม่รู้ว่ะเบิกละ <laughs> ทรงผมก็เทียเลย เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ลายตาเลยไม่ได้เล่นนานจัดแป๊บนึงดึงสติแป๊บนึง ครับ ยังไม่เหลือ60เฟรมหรอ เอาไอ้เหี้ยอ๋อโอเคเฮ้ยเปลี่ยนผมก่อนดีกว่าไอ้ผมน่าเกลียดไอ้สัตว์เอาผมก่อนเอาผมก่อน เอาตอนผมก่อนเลยอันดับแรก ไม่ชินเลยว่ะไม่ได้เล่นนานอะมึนอะมึนอะมึนตึบอะมึนตึบอะ ปรับเก้าอี้ก่อนเลยอันดับแรกไม่นั่งไม่หนัก เชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วไง เท่ตาย <laughs> เอาเลยครับน้อง พี่หลบให้ละกันสมผมตรงนี้
ฮัลโหล
ที่พี่หลบให้
ฮัลโหล
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันครับอะไร
อ๋อมันจะไปส่งนี้เฮ้ย เฮ้ยเลขสวยอะ47เลขที่ผมชอบเลย เลขที่ผมชอบ เปลี่ยนฟิล์มสีขาวเป็นสีขาวบ้างไหมบอกเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย 31 29ครับ
เดี๋ยวหาเรียกว่าเป็นเองออกเอาเนี่ยแหละ
ไม่ก็ 29 31
เฮ้ยเอ้าอะไรวะ เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้วะเกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยอะไรอะ ตายพอเหรอ ไอ้เหี้ยตัดผมโคตรแพง ไอ้เหี้ยตัดผมโคตรแพง อะไรวะเนี่ยไม่เชื่อ ใครโทรมาหากูวะโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้ไม่มีเหี้ยเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ย นี่โต้อยู่ โทรหากูวะ
ฮัลโหล
บอกว่า
เอาคือตอนนี้มึง ออก JK ยังเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว
LK ตอนไหนเนี่ย
อืม น่าจะใกล้แล้วอ่ะ
อย่าลืมนะ
น่าจะอยู่แล้วแหละพอต่อไปก็น่าจะไปโอเคแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ
อย่าลืมมาเอาผ้าพันคอคืนนะเว้ย
ตอนนี้เลยมึงมาเลยร้านขายเสื้อผ้าใกล้ธนาคารแถวที่เรียนเกต
เออเออรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปหา
อืม ทำไมวะ เชียโคตรจนสัตว์เอ้ยกูโคตรจนเลยตอนนี้แม่ง ผมยังไม่แน่ใจครับแต่ผมต้องกลับไปอยู่แล้วผมคงไม่หวนไป JK แล้วครับเพราะออกมาแล้วไหนๆก็ออกมาแล้วไงก็เดี๋ยวไป LK เลยดีกว่า กลับแก๊งดีกว่า สัตว์ไอ้กูแม่งโทรถามกูกูก็อึกอักอึกอักไงกูไม่อยากแบบ spoil ไงกูอึกอักไอ้เหี้ยสุดท้ายเผลอพูดจนได้ สัตว์เอ้ยแม่ง
ไม่
เรียบร้อยคนดูรู้หมด
มันบั๊กก่อนอันนี้มันเปลี่ยนแล้ว
นี่ไงเธอทรงเดิม มีอยู่นะ
เรียบร้อย เออมันถามทำไมวะมันจะมาอยู่อ่ะแต่ผมชวนมันอยู่นะตอนแบบปลอมตัวเป็นจอร์ดอะ แต่สกอตถ้าทำต่อก็ทำได้นะแต่จะทำเพื่อใครอะในเมื่อตัวหลักไม่อยู่แล้วอะงงไหม คิวหายเหรอ อันนี้แหละอันนี้แหละคิวอะไร อยู่นี่ไง คิวนี้แหละถูกแล้ว